สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระที่มา ให้ดูกันนะครับอยู่นะ 2-3 องค์นะครับเป็นพระที่ มีคนสอบถามกันมาหลายท่านนะครับวันนี้ก็เลยเผอิญจังหวะดีนะครับมีพระหลายๆองค์พระหลายๆองค์ที่พิมพ์เดียวกันเลยเอามาให้ดูนะครับสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับในเพจอ้วนรังสิตนะครับ search ใน Facebook เลยนะมีทั้ง2เพจนะครับอ้วนรังสิตภาษาไทยกับอ้วนรังสิตภาษาอังกฤษนะครับหรือว่า search ตาม Google ก็ได้นะครับ แล้วนี่คือพระที่เป็นพระที่ผมชอบมาก1รุ่น1พิมพ์นะครับเป็นพระหลวงปู่ภู3ชั้นหูติ่งพิมพ์โยนะครับเป็นพระที่ต้องเรียกว่า เป็นพระดวงใจผมเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้ชื่นชอบแซยิดนะครับหรือว่าพิมพ์อื่นๆที่แพงๆนะอย่างเช่นแปดชั้นแขนกลมแขนอักษรนะผมไม่ได้อินนะแต่ว่าผมชอบพระแบบนี้เพราะว่าเป็นพระที่ ค่อนข้างจะเป็นพระยุคต้นของท่านนะครับพระยุคต้นของท่านจะมีอยู่ ถ้าถามส่วนตัวนะจะมีพิมพ์โยนะครับ อาจจะมีพิมพ์นอนนะครับ7ชั้นแขนกลมหูติ่งนะครับแต่วันนี้3องค์นี้คือพระพิมพ์เดียวกันนะครับ อาจจะมีตัดชิดตัดห่างนะครับตัดแคบตัดห่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าเวลาที่เรามีพระแบบนี้หลายๆองค์รวมกันนะครับหลายสภาพเลยนะผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับเพราะว่า เราจะได้ดูพระที่มีความเหมือน ถึงแม้ว่าจะต่างสภาพต่างสภาวะกันนะครับให้ดูก่อนองค์แรกนะครับเป็นนะครับ สมเด็จพิมพ์3ชั้นนี่แหละนะครับ3ชั้นหูติ่งพิมพ์โยที่มาของชื่อ ทำไมชื่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ เริ่มที่1คือนะครับพระมี3ชั้นก่อนนะครับขั้นที่1นะ พระจะมี3ชั้นก่อนนะครับแล้วก็ จะมีลักษณะนะครับที่มีหูติ่ง เป็นเนื้อเกินในพิมพ์นะครับนี่เป็นเนื้อเกินในพิมพ์นะครับก็เป็นอะไรที่ เขาก็เรียกชื่อแบบนี้กันมานานแล้วนะครับ นี่นะขออนุญาต โอเค อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเมื่อกี้นะนี่นะครับเป็นชื่อเขานะหัวติ่งนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์โยนถ้าสังเกตดีนะพระเขาจะโยขวานิดนึง ถ้าเราฐานเป็นหลักนะครับแบบนี้นะ จะเห็นว่านะครับพระเขาจะโยขวานิดนึงนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้าฐานนี้เป็นหลักตรงนะพระจะโยขวานิดนึงนะครับคราวนี้นะครับพระรุ่นนี้เองนะครับเขาก็มีเคล็ดลับในการดูเหมือนกันนะผมจะให้ดูนะว่าดูยังไงนะครับเป็นพระที่เนื้อจัดมากๆขออนุญาตส่องก่อนองค์นี้เป็นพระที่เนื้อจัดองค์หนึ่งนะ ลองดูเนื้อก่อนนะครับจะเห็นว่านะครับ เนื้อเขาปึกมากนะครับแล้วก็เป็นเนื้อหาโซนที่ มีความคล้ายกับวัดระฆังมากๆนะครับ พื้นผิวสัมผัสจะเห็นได้ถึงความเก่าอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆร่องรอยต่างๆนะครับตรงนี้คือจุดที่ทำเป็นที่หวังชื่อนะหูติ่งนะครับคือฝั่ง หูฝั่งซ้ายของท่านนะครับจะมีลักษณะติ่งเหนือเกินนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับเป็นติ่งเหนือเกินนะครับเห็น2จุดตรงนี้นะตรงฐานกับตรงขานะครับแล้วก็ พระเนี่ยนะครับก็องค์นี้เนื้อจัดมากนะเป็นพระที่เนื้อจัดมากๆนะครับแล้วก็ นี่นะครับแล้วก็ให้ดูหลังดูข้างนะ หลังเนี่ยนะครับบอกเลยว่า คล้ายคลึงกับวัดระฆังมากๆลองดูเนื้อซะก่อนนะครับเนื้อเนี่ยจับเหมือนวัดระฆังนะด้วยความที่นะครับคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าถ้าบางขุนพรหมต้องแกร่ง วัดระฆังต้องนุ่มใช่ไหมนะครับอย่างบางขุนพรหมจะเป็นอย่างองค์นี้ผมให้ดูก่อนนี่องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับเนื้อจะแกร่งเดี๋ยวลองส่องให้ดูนะ เนื้อจะแกร่งเนื้อจะเข้าลงกรุนะครับแล้วก็ทำให้ มีฝ้ากรุมีอุณหภูมิความร้อนนะครับที่ทำให้พระเนี่ยปูนเนี่ยเซ็ตตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เนื้อแกร่งนะครับแบบนี้คนก็จะบอกเป็นวัดระฆัง ในขณะเดียวกันผมมีพระองค์หนึ่งแบบเดียวกัน แต่องค์นี้เนื้อจะเหมือนบางขุนพรหมทำไมผมถึงบอกเหมือนบางขุนพรหมเพราะคนจะบอกว่าเนื้อเหมือนบางขุนพรหม เพราะว่าพระแกร่งนี่ลองดูเห็นไหมเนื้อคนละแบบนะครับเมื่อกี้จะเป็นลักษณะที่ออกแบบ นุ่มนวลนุ่มนวลแห้งๆนะครับองค์นี้จะเป็นลักษณะแบบ เห็นไหมเนื้อจะแกร่งเหมือนกระเบื้องนะครับเหมือนบางขุนพรหมจริงๆนะเห็นไหมหลังก็ไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมทั้งสององค์นะครับ องค์นี้เป็นพระชำรุดนะแต่เป็นพระที่ผมเอาไว้ดูเป็นองค์ครูนะจะให้ดูสององค์เทียบกันนะครับ องค์ซ้ายนะครับ นุ่มนวลสดใส องค์ขวานะครับจะสังเกตว่าพื้นผิวจะแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับรูปดูยังรู้นะครับว่ามีความแกร่งมีความแข็งนะครับอาจจะนะครับเนื่องจากนะครับสภาวะการใช้ เนื้อหามวลสารจะสังเกตว่าองค์นี้มวลสารไม่ค่อยมีองค์นี้จะมวลสารเยอะนะ จะมวลสารเยอะนะ ไม่มีใครรู้ว่าเกิด <laughs> ไม่มีใครเกิดทันนะไม่มีใครรู้ว่าแบบไหนสร้างก่อนสร้างหลังนะครับนะครับนี่องค์ที่หนึ่งนะครับที่ให้ดูนะครับขอองค์ที่สองนะครับองค์นี้องค์ที่สองนะครับโหนี้จัดหนักเข้าไปอีกนะครับยิ่งจัดหนักเข้าไปอีกองค์นี้เป็นพระที่เนื้อหาเข้มมาก ลองดูนะครับเข้มมากนะครับ ผ่านการใช้นะครับผมเข้าใจว่าพระองค์นี้น่าจะอยู่ในเลี่ยมโบราณเก่ามานะครับเดี๋ยวจะถักลวดนะครับมีคราบแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยคราบแบบนี้ไม่ใช่คราบกรุนะครับอาจจะเป็นคราบแบบ ขอใช้คำว่าขี้ไคลกันเนาะนะครับหรือเป็นคราบอะไรก็แล้วแต่นะที่เข้าไปฝังเลยนะครับคราวนี้ผมให้ดูโดยรวมนะพิมพ์เนี่ยจะเหมือนกับพิมพ์องค์เมื่อกี้นะครับเป็นลักษณะเดียวกันนะครับแต่นี้เหมือนจะหนากว่านะครับองค์นี้เขามีฝนข้างเก่ามานะครับมาอาจจะไม่ได้ฝนละเป็นรอยตัดนะแต่สังเกตว่าเนื้อองค์นี้ค่อนข้างจะ นุ่มนวลพอกันนะเป็นสายนุ่มนวลนะจะไม่ได้แกร่งอย่างบางขุนพรหมนะครับจะมีความคล้ายกับวัดระฆังนะครับ นี่ นี่ส่องให้ดูกันนะโหเนื้อแต่องค์นี้ปึ๊กจริง อ๋อองค์นี้มีลงรักมาใช่มีลงรักมานะ แต่สภาพสภาวะนะครับลองดูนะครับ จะบอกว่าเหมือนวัดระฆังก็ไม่ต่างนะครับเพราะว่าถ้าใส่ตลับอยู่นี่นะ ต้องมีคนเข้าใจผิดแล้วกันนะอีกองค์นึง องค์นี้จะเป็นองค์ที่เหมือนวัดระฆังมากที่สุด เพราะว่าพระนะครับเนื้อนุ่มมากนะครับแล้วเป็นพระที่ผิวพรรณจะลุยๆแบบนี้ จะสังเกตว่าส่วนใหญ่วัดระฆังที่เราเจอนะครับเนื้อจะลุยๆแบบนี้นะเพราะส่วนใหญ่เลยนะเพราะพระนะครับด้วยอายุนะครับการสร้างนะครับราว100 กว่าปีนะครับร้อยประมาณ 150 ปีขึ้นไปนะผมว่านะถูกไหม2,400 ถึง 2,500 นะครับ 2,500 กว่านะ140 150 ปีนะครับ นี่นะครับก็ ลองดูเนื้อนะครับองค์นี้เนื้อจัดมากนะครับแล้วเป็นพระที่พิมพ์เดียวกันทั้งหมดนะครับลองดูเนื้อด้านหน้านะครับเป็นเนื้อแบบขุยๆไม่ใช่คำว่าขุยๆนะเกิดจากการถูก เขาเรียกอะไรของเหลวอะเหงื่ออาบน้ำนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะทำให้พระเนี่ยพื้นผิวเขาหลุดและภาวะระฆังส่วนใหญ่จะเป็นพระแบบนี้ คราวนี้ผมจะให้ดู จุดตายของพระรุ่นนี้ก่อนนะครับวิธีการดูนะวิธีการดูง่ายๆครับพระรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะหนาหรือจะบางก็แล้วแต่นะครับจะสังเกตว่าพระนะครับเขาจะสอบแบบนี้ครับเขาจะโค้งครับ ตรงนี้เป็นจุดที่โค้งที่สุดครับ แต่ผมค่อยเทียบกันผมอธิบายดูทีละองค์นะครับพระนี่นะครับจะเป็นอย่างนี้ลองดูฝั่งนี้ก่อน จะเห็นว่าพระนะครับตรงนี้จะเด่นออกมาข้างนอกนะครับโค้งกลับแล้วก็เด่นทีตรงนี้นะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ สูง ต่ำแล้วสูงนะครับเป็นโค้งแบบนี้เป็น curve แบบนี้ นี่เป็นไงนะ curve ตรงนี้แอ่นลงนะคราวนี้เวลาหักจะหักตรงนี้ นะครับสังเกตว่าแอ่นจุดคนละจุดคนละฝั่งนะฝั่งนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดนะจุดนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาหักจะหักพาดคอตรงนี้นะครับเพราะเป็นจุดที่อาจจะเปราะบางมากที่สุดนะครับคราวนี้ ถามว่าเหมือนกันไหมเดี๋ยวลองให้ดูเปรียบเทียบให้ดู เห็นไหม เหมือนกันมาสามองค์เลย นี่นะครับเห็นไหมแอนเหมือนกันแต่อันนี้มีซ่อมอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะเอาอันนี้ดีกว่านะครับจะสังเกตว่าพระนะครับพระพิมพ์เดียวกันนะครับ ก็ต้องเหมือนกันถูกไหมพระพิมพ์เดียวกันก็ต้องเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะครับคนส่วนใหญ่นะครับเวลาไปถามแบบผู้ที่รู้มากกว่าเซียนพระเลยก็ได้นะผิดพิมพ์ ผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดพิมพ์เนี่ยคำว่าผิดพิมพ์มันผิดยังไงนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับเราดูยังไงมันก็เหมือนนะถูกไหมแต่ว่าความว่าผิดพิมพ์นะครับคือหมายความว่าสเกลต่อสเกลนะครับไม่เหมือนนะครับอย่างเนี้ยเป็น2องค์ที่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับจะสังเกตว่า ใหญ่เล็กหดกว่ากันนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมนะสังเกตตรงนี้ เห็นไหมมีเนื้อเกินเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้มีติ่งเหมือนกัน ตรงนี้มีห้อยพระบาทมาเหมือนกันนะคิดว่าอย่างนั้นนะตรงนี้เหมือนกันนะครับซุ้มนะครับลักษณะซุ้มลักษณะความแตกต่างเห็นไหมตรงนี้จะเป็นจุดที่มีความลึกที่สุด เห็นไหมนะครับตรงนี้มีความลึก เห็นไหมมีความลึกเห็นไหมแล้วนี่คือพระที่เป็นพระที่ ผมเชื่อว่าเป็นเบอร์หนึ่งของหลวงปู่ภูในใจผมแล้วกันนะเพราะเป็นพระยุคต้นนะครับแล้วก็เนื้อจัดมากนะผมชอบพระรุ่นนี้มากๆนะครับแล้วก็อยากเปรียบเทียบให้ดูว่านะครับพระนะครับที่เป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับก็เหมือนพระเหรียญนะเนาะบางครั้งเราดูข้างดูขอบใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องดูข้างดูขอบนะครับแต่ว่าในแม่พิมพ์เขาจะมีลักษณะเหมือนกันครับนี่ครับ สูงสุดแอนลงยกขึ้นสูงสุดแอนลงยกขึ้นครับเห็นไหมเหมือนกันนะครับ นี่คือแม่พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะหนาหรือบางเนี่ยนะก็ไม่เหมือน ก็ไม่ต่างกันไม่ว่าจะหนาหรือบางก็คือเหมือนกันแหละนะครับคราวนี้พระมีหนามีบางนะครับผมจะอธิบายให้ฟัง ถ้าเป็นพระที่เป็นหลวงปู่ภูรุ่นใหม่นะหมายถึงว่ารุ่นพวก8ชั้นแขนหักศอกแขนกลมนะครับหรือว่าแสยิดนะพระจะเป็นแม่พิมพ์บังคับในตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอบพวกนี้จะอยู่ในแม่พิมพ์นะครับจะมีขอบเกินนิดหนึ่งตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นพระยุคต้นจะสังเกตว่าพระเนี่ยจะหนาเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่านะ พระนะครับเขาอาจจะมีแม่พิมพ์ตื้นอย่างเดียวแบบวัดระฆัง ถูกไหมครับคราวนี้เขาจะกดหนาเท่าไหร่ก็ได้นะเหมือนวัดระฆังพวกนี้เหมือนพวกบางขุนพรหมวัดระฆังเนี่ยนะครับสังเกตว่าหนาได้ไม่สิ้นสุดนะครับคราวนี้ผมเปรียบให้ดูองค์นี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับที่เป็นแม่พิมพ์วัดระฆังแต่เป็นพระสองคองนะครับฝากกูบางผมนะ ลองดูนะครับว่าพระนะครับมีความคล้ายกันนะ มีความคล้ายนะพิมพ์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพระของหลวงปู่ภูพิมพ์เดียวนะที่มีความคล้ายกับพระสมเด็จเอาวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แล้วกันนะเอาวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แล้วกันนะเพราะนี่คือแม่พิมพ์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลองดูนะครับเห็นไหมมีความเอียงมีความอะไรคล้ายกันมากๆนะครับแล้วก็ลักษณะฐานนะครับอยู่ในระนาบเดียวกันทั้งหมดนะแขนเขินขาเขอทรงเดียวกันเลยนะ แตกต่างกันที่ขนาดนิดนึงนะครับหลวงปู่ภูจะมีขนาดเล็กกว่านะครับจะดูผอมๆเพรียวๆกว่านะครับแล้วก็จะสังเกตว่าอย่างพวกนี้สมเด็จพวกนี้เขาก็จะเป็นแม่พิมพ์ตรงนะแต่อย่างเงี้ยจะเป็นแม่พิมพ์ที่ผมบอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืออีกจุดหนึ่งที่สามารถพิจารณาได้นะและนี่คือพระที่ผมแนะนำให้พี่เช่ากันไว้เพราะว่าสมัยก่อนนะครับเคยมีคนเช่าถึงองค์ละ 300,000 มาแล้วนะครับถ้าเกิดเจอองค์ละเป็นหมื่นนะครับเช่าไปเถอะนะครับเช่าไปเถอะนะดีกว่าพระรุ่น ดีกว่าพระหลวงปู่ภูพิมพ์อื่นแล้วกันเพราะผมเชื่อว่าพระเนี่ยถ้าคนชอบสมเด็จโตนะครับจะชอบพิมพ์นี้มากที่สุดเหมือนผม นะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะ ผมมีประมาณนี่ 5-6 องค์ให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นพระชำรุดนะครับพวกนี้ก็ เจอก็อดไม่ได้ครับเจอก็อดไม่ได้จริงๆนะเอาไว้ซ้อมตาได้นะครับจะสังเกตว่านะครับพระพวกนี้เวลาให้เราดูหลายๆองค์นะครับเราจะเห็นว่ามีความเหมือนในความต่างนะครับ ดูเนื้อนะครับเห็นไหมเนื้อนี้จะเป็นออกแนวคล้ายๆหนึ่งนุ่มนะครับอมน้ำมันน้ำมันหน่อยนะครับองค์นี้นะครับ แต่จะสังเกตว่าพระทุกองค์นะครับจะมีตำหนิในพิมพ์ที่แทบจะเหมือนกันเลย ลองดูดีๆพอเรามองมุมต่างนะครับจะเห็นสังเกตเลยนะว่าเห็นไหมเห็นขอบล่างไหมมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมขอบล่างนะครับ ลักษณะมันเป็นเนื้อปลิ้นแต่ผมเข้าใจว่าจริงนี้จริงๆแล้วคือในแม่พิมพ์มากกว่านะครับเห็นไหมสามองค์เหมือนกันเลย เห็นไหมพอเราวางแบบนี้เราจะเห็นอ๋อเรามองมุมต่างนะปกติเราจะมองในด้านบนเราไม่เคยมองด้านล่างเห็นไหมครับขอบเนี่ย เห็นไหมมีลักษณะเดียวกันทั้งหมดเลยนะแล้วก็ จุดนี้คือจุดที่มันเป็นความบังเอิญมากกว่านะอาจจะเป็นในแม่พิมพ์หรือความบังเอิญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จดจำไว้ได้นะครับว่าเวลาเราเจอพระทำไงนะผมจะบอกให้เวลาเจอพระรุ่นนี้นะครับเอามือลูบก่อน เอามือลูบแบบนี้นะครับไม่ต้องลงกล้องนะครับเอามือลูบก่อน ตรงนี้สูงตรงนี้โค้งลงแล้วก็โค้งขึ้นนะครับ สูงโค้งลงโค้งขึ้นเห็นไหมสูงโค้งลงโค้งตรงนี้ตรงนี้เป็นท้องร่องเอางี้ดีกว่าเข้าใจง่ายๆนะตรงนี้เป็นท้องร่องนะเอามือลูบก่อน เฮ้ยเป็นไปได้เว้ยใช่ไหมเป็นไปได้เว้ยแล้วมือลูบนี้ มันจะเป็นร่องที่เป็นขนาดกันแนวนี้ มีความเป็นไปได้นะครับยกกล้องส่องทีเดียวหรือว่าพี่ครับ วัดดวงอะไรก็ได้ครับเท่าไหร่ก็ได้ครับ ตีมาแล้วกันนะผมก็ลืมเอากล้องมาอะไรเงี้ยก็อาจจะได้พระถูกลงนะครับแต่นี่คือเทคนิคนะครับแต่ขั้นที่หนึ่งคือพระเก๊มีนะครับไม่ใช่มีแต่พระแท้นะพระเก๊ก็มีนะครับแล้วนี่คือพระที่ ต้องยอมรับว่าเป็นพระที่ดูง่ายแล้วก็เป็นพระที่ น่าศึกษาครับพิมพ์โยนะครับมีราคาตั้งแต่องค์ละนะถ้าหากชำรุดนะครับ 2-3 หมื่นบาทเป็นต้นไปนะสวยๆนะครับผมเคยได้ยินราคาที่สูงสุดคือ 300,000 บาทนะครับแต่ก็อาจจะเป็นแค่บางองค์เท่านั้นนะครับแต่ไม่ใช่ทุกองค์นะครับแต่ราคาเฉลี่ยทั่วไปก็อย่างสมมติแบบนี้ประมาณ 7-8 หมื่นบาท นะครับอันนี้ก็ชี้ช่องทางให้ดูนะครับเผื่อชอบนะในขณะที่8ชั้นแขนกงแขนศอกเขาองค์ละแสนกว่า 200,000 กว่าแล้วนะไซส์องค์ละ 500,000นะครับแต่แบบนี้เป็นพระที่ของดีราคาเบาที่เรายังสามารถจะครอบครองได้แล้วก็ราคาไม่แพงจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาแนะนำหลวงปู่ภูพิมพ์นี้นะครับใครชอบนะครับสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับในเพจอ้วนรังสิตนะครับเราก็จะมีพระที่มา ไลฟ์สดนะทุกวันนะครับทุกวันนะประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับเข้ามาดูได้นะถ้าหาไม่เจอค้น Google เลยนะครับพิมพ์อ้วนรังสิตพระเครื่องเจอแน่นอนนะครับเบอร์โทรร้าน 0838485868 นะครับเบอร์ไลน์ตัว @auan66 @อ้วน66นะมีพระส่งมาขายได้นะครับถ้ามีรุ่นนี้อยากออกเบื่อ ส่งมานะครับหรืออยากเช่าก็ทักไลน์มาก็ได้นะครับหรือโทรเข้ามาก่อนนะครับเบอร์ร้าน 0838485868 วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ